บอสเดียวที่ตำรวจยังจับไม่ได้ เอ๊ะ หรือแค่ไม่ได้จับ คือบอสอยู่วิทยานะครับ ล่าสุดกรรมตามทันแล้วครับ อาจจะนานหน่อยแต่มา ยังจำได้ไหมครับเคสรถเฟอร์รารี่แล้วมีการเปลี่ยนความเร็วรถนะครับเพื่อช่วยลดโทษของคดี คือในตอนแรกเนี่ยตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเก็บข้อมูลจากกล้องวงจรปิดพยานแวดล้อมต่างๆนะ เมื่อคำนวณแล้วตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดบอสในวันที่เกิดเหตุเนี่ยขับรถด้วยความเร็วถึง 197 บวกลบ 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นความเร็วที่แทบจะบินแล้วครับ และเป็นการขับขี่โดยประมาทหรือหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตราย ปรากฏว่าทำไปทำมาครับ มีการเอาสูตรคำนวณแบบพิสดารคิดตัวเลขเสร็จแล้วมาถอด square root ครับ จนความเร็วรถบอสเหลือแค่ 76.17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งค้านสายตาประชาชนทั้งประเทศ ช่วงนั้นเนี่ยข่าวออกอยู่หลายวันเลย แล้วเมื่อมีการขุดคุ้ยก็พบว่ามีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งครับวางแผนช่วยเหลือนายบอส โดยแก้ไขความเร็วรถให้นายบอสพ้นผิดหรือรับโทษน้อยลง โดยมีทั้งคลิปเสียงบันทึกการสนทนาและพยานหลักฐานต่างๆ อื้อซ่านำไปสู่การดำเนินคดีทางอาญาและวินัยสำหรับคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ ล่าสุดศาลมีคำพิพากษาให้จำคุก 2 คนครับ นายเนตรนาคสุข อดีตรองอัยการสูงสุดเป็นเวลา 3 ปี นายชัยณรงค์แสงทองอร่าม อดีตพนักงานอัยการอาวุโสโดนจำคุก 2 ปี และถ้าตอนจบให้ประกันตัวรอลงอาญานี่ร้องอหอเลยนะครับ